สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเป็น Resident Evil Doraemon Nobita Resident Evil ช่างมันเถอะ ผมก็ลืมแล้วลิ้นพันมาแล้ว โอเคได้สมุนไพรมา2นะ ไม่มีเหตุผลที่ต้องกลับไป โอเค ก็มีทางไปตรงนี้เป็นทางแยกก็มี ตรงนี้ดูเหมือนว่าทางจะยาว ผม มันเนี่ย มาทางมาให้มันเป็นโซนๆไปดีกว่า ว่าที่มัน เขาตายแล้ว รู้แล้วว่าตายแล้ว เฮ้ย ได้กระสุน อ๋อมี อีเมลที่ถูกปริ้นออกมา โอเค ไม่น่ามีอะไร ไหนดูซิ อีเมลที่ถูกปริ้นออกมา การลงทะเบียนสำหรับ แขก คำขอร้อง ในการล็อกอินของแขกโอเค ผู้จัดการฝ่ายระบบปีเตอร์เจ หัวหน้าของสาขาแอฟริกา เขาจะมาในวันที่ 23 เดือนนี้ ชื่อ คุณเอเซล่าเชียวนี่ จะมาในโซนที่ 3 นี้ สถานวิจัยมาที่สถานวิจัยเพื่อเยี่ยมชม ได้โปรดนำบัตรผ่านสำหรับ แขกให้เขา แล้วก็ได้โปรดจำ username แล้วก็ password ของ คุณไว้ให้ดี password และ username ก็จะอยู่ที่นี่ด้วยสำหรับแขกคนอื่นเช่นกัน username ก็คือ Excella password ก็คือ B1008427 หัวหน้าผู้ดูแล หัวหน้าผู้ดูแลวิจัยในพื้นที่นี้ B1008427 B1008427 นะ จำไว้โอเค B1008427 โอ้ Licker ครับ ร่างเขาถูกตัด เขามีบางอย่างอยู่ โอเคกระสุน shotgun นะ พอ เอาเป็น Licker นี่เราไม่ต้องสู้ก็ได้ โอ๊ย เครื่องปรับอากาศในห้องเซิร์ฟเวอร์หยุดทำงาน แล้วก็เครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็หยุดทำงานกระทันหันเช่นกันต้องการ restart เซิร์ฟเวอร์ restart คำเตือน เครื่องปรับอากาศในห้องเซิร์ฟเวอร์หยุดทำงาน ถ้าในห้องมี อุณหภูมิสูง ก็เครื่องจักรอาจจะเกิดความเสียหายได้ โอเค ก็ตอนนี้คือในห้องนี้มันมีอุณหภูมิสูงอยู่นะ ก็คือเรายังไม่สามารถที่ จะมาเปิดมันได้นะครับ Fuck โอ้โหโอเคครับ มา โอเคครับก็มาต่อเถอะโอ้ย อย่างสุดอะ มาเลย มาเลย มันต้องเจออย่างนี้ครับพวก hunter เนี่ย ไอ Licker เหมือนกันเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนเห็นถังนะ โอเคครับ เรียบร้อย แผงควบคุมของ แผงควบคุมพลังงานของฐานนี้ โอเคมันก็จะทำให้ เครื่อง จักรโอเคกลับมา ทำงานได้อีกรอบ รอบนี้มันเป็นแบบเฉียง3โอเคครับ โอเค แบบใหม่นะ โอเคครับได้ละ แบบนี้ดูชัดยังไง โอเค อุณหภูมิของพลังงานในโซนที่2ก็คือ ทำให้ไฟฟ้าถูกตัดคุณต้องการที่จะ โอเคมาไฟฟ้าตัดเลย พลังงาน โอเคพลังงานในเขต2กลับมาแล้วนะ เราก็ได้มาแล้วครับ ไป เขียนดีบังอาจ ทำกูตาย มา restart เรา restart server เสร็จเรียบร้อยนะ โอเคครับ โอเค อุ้ยอย่างน้อยเราก็ไม่โดนอะไรหนัก อุ้ย อย่างน้อยมันก็ไม่ตามมาถึงนี่ โอเคครับ save ก่อน save นี่ขอรักษาก่อนนะ เซนะรักษาให้หน่อย อุ้ยใช้ได้3ครั้งเหรอโอ้รักษาฉันเลย save ไปเราไปต่อเถอะครับ มาก็มาพื้นที่ตรงนี้นะ มา แผนกต้อนรับยินดีต้อนรับสู่โรงงาน ในเกาะสมบัติแห่งนี้ นี่คือแผนกต้อนรับ ได้โปรดบอกฉันถ้าคุณต้องการอะไร สถานวิจัยแห่งนี้มันคืออะไรแน่ สถานที่นี้ก็คือที่ที่พัฒนา อาวุธไวรัสชีวภาพเป็นสถานที่ที่เอาไว้คิดค้น อาวุธชีวภาพขึ้นมา โอเค แล้วก็เกี่ยวกับปัญหาในการ ผ่านทาง username และ password ที่ได้รับอนุญาตกรุณาสามารถดำเนินการ ใส่ในการนี้แหละโอเค Excel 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 โอเค password ก็ อะไรนะ อะไร B 100 8 4 2 7ใช่ปะ กำลังเช็คหาข้อมูลโอเค ก็บัตรผ่านของโซนที่3คุณ Excela เคียวนี่ ได้รับการปลดล็อกแล้วโอเค ได้รับบัตรนะแล้วก็เพิ่มเติม บัตรผ่านนี้มีระยะเวลาทั้งหมด24ชั่วโมงก่อนที่ใช้งานไม่ได้ ได้โปรด ระวังด้วย ระวังมันหายด้วย โอเค แล้วก็อย่าลืมเวลาโอเคครับไม่มีอะไรแล้วครับ แค่ต้องสำรวจ ในพื้นที่แรก ที่ใจแอนให้สำรวจก่อน โอเค อันนี้เป็นประตูในแอเรียที่4นะงั้นแสดงว่า ข้างล่างกับตรงนี้น่าจะไปได้ ตรงนี้มา สี่เดคิซุงิ พอได้แล้วเด็กคิซุงิ ไงโนบิตะ นายนี่สุดยอดจริงๆเลยนะ พวกนายสุดยอดจริงๆเลย ตัวทดลองอย่างนายสามารถเอาตัวรอดมาได้จนถึงที่นี่ สถานวิจัยแห่งเนี้ย มันเกิดความวุ่นวาย ก็เพราะว่ามีไวรัสถูกแพร่ออกมาจากที่นี่ ตอนนี้ฉันก็เป็นเหมือนนายแหละ เกิดบ้าอะไรขึ้นอ่ะ งั้น ในใต้สถานวิจัยแห่งนี้ อ๋องั้นนี่ก็คือใต้สถานวิจัยของนายสินะ งั้นโดราเอมอนก็ต้องอยู่ที่นี่เหมือนกันใช่ไหม จุดครับ ไม่ตอบ ก็นั่นแหละ เพื่อนของนาย เขาอยู่ใน หมังไทหยวน ที่ไวรัสถูกปล่อยออกมา เมืองกลายเป็นผู้เคราะห์ร้ายของการทดลองนี้ทำไมนายและโดราเอมอนต้องทำอย่างนี้ด้วย จากตอนนั้น ฉันหยุดคิดไม่ได้เลย แล้วเป็นไงล่ะ นายได้คำตอบอะไร ฉันไม่รู้ กูไม่รู้เว้ย ฉันว่าเด็กคิซุงิ ทำไมนายกลายเป็นอย่างนี้ นายอิจฉา นายอิจฉาเหรอ ก็ ถ้าให้พูดถึงความฝัน ก็คือการ ให้ สิ่งมีชีวิตขั้นสุดยอดถือกำเนิดขึ้นมา อะไรกัน มันเป็นไปตามที่ เขาต้องการ เรา ทำงานด้วยกันเพื่อบรรลุเป้าหมายนี้ ได้ไง นายสร้างอาวุธชีวภาพอย่างนี้ได้ยังไง นายทำไปเพื่ออะไร ใช่ โดราเอมอนต้องการฉัน ฉันไม่ต้องการนาย ไจแอนท์และซูเนโอะ ฉันต้องการแค่ตัวของฉันเอง ทำไมบทสนทนามันดูไม่ต่อเนื่องอะไรวะ เพราะนายมีประสบการณ์ในการผจญภัยมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นอันตรายแบบไหน นายก็เผชิญหน้ามาหมด เพื่อน แม้แต่เพื่อนที่ร่วมกันฟันฝ่าไปด้วยกันกับนาย อย่างนั้นโดเรมอนก็เลยต้องการความแข็งแกร่งของฉัน เพราะว่านี่เป็นสิ่งเดียวที่ ฉันสามารถทำให้ความปรารถนาของเขาเป็นจริงได้ เด็กคิซุงิ ทำไม นายทำได้อย่างนั้นล่ะ <laughs> นายเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองแต่ ทุกคนที่คอยอยู่ที่นี่ตลอด เขาช่วยนายตลอดทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสำเร็จได้ด้วยตัวเองนายเข้าใจใช่ไหม พี่ยิงมัน ดูเหมือนนายจะ เรียนรู้มาจากครั้งล่าสุดที่ฉันเจอนายนะ ฉันจะใช้ time machine เพื่อ ทำให้นายกลับมาเป็นปกติ มันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าตอนนี้ ฉันจะโชว์สิ่งที่ เจ๋งที่สุดให้นายดูเด็กคิซุงินายกำลังพูดเรื่องอะไร นี่ก็คือไวรัสตัวใหม่ของอัมเบร่า ตอนนี้ฉันจะให้นายได้ลิ้มรสชาติของพลังนี้เพื่อฉีดเข้าไปแล้ว เฮ้ย เด็กคิซุงิ อะไรเกิดอะไรขึ้นแผ่นดินไหวครับ หลอดไฟเสร็จ น่าสยองเด็กคิซุงิทำไม นายทำอย่างนี้ นี่ คือคำตอบของฉัน แล้วก็มาเริ่มกันเลยโนบิตะ เราใส่เป็น โอเคปืนเรามีแค่3อย่าง เหมือนว่าไอ้ตรง อุ้ย เอาเป็นว่าเราต้องดูดีๆครับ เพราะว่า เรายิงได้นะตรงตาตรงนี้ แต่ไอ้ตรงที่ปิดกรอบไว้เรายิงไม่ได้ครับ เฮ้ย หลบดีๆ โอเคครับ ต้องหลบดีๆครับ โคตรโกง โอ้ยติดสตั๊ด อุ้ยอุ้ย หลบไปดิ กระสุนหมด เปลี่ยนเป็นลูกซองครับแล้วรอจังหวะดีกว่าผมว่า กระสุนเกมนี้มันยิงหายากๆอยู่ นี่ โอ้ย ลุกเร็ว ลุกเร็วลุกเร็ว เราอย่าโลภมาก เราพยายามยิงไป ทีละนิดทีละนิด นะครับ เราพยายามอยู่ตรงแถบกลางไว้น่าจะดีกว่านะเพราะว่าตรงแถบกลาง แย่นะครับ เฮ้ยโอเค มันให้ต่อจากตรงนี้โอเคสวย โอ้โหผมนึกว่าต้องต่อไกลใช่ไหม ดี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  คือเราห้ามโดนล้มอ่ะ โอ้ แล้วกูก็ไปอยู่ทางฝั่งนั้นตลอดเลย วัดไฟ ตายหลายรอบแล้ว เราต้องอย่าพยายามอยู่ตรงแถบ นี่เหรอโอเค เรามายิงตอนที่เรา โอเคครับ โอเค ถึงหมด เฮ้ยหลบ แล้วก็เปลี่ยนปืน เป็น ช็อตกัน นะครับโดน ไอ้เล็กๆได้โดน ไปโอเคโดนไอ้นั่นได้โดนไปดีกว่าผมว่า คือดีกว่าโดนทีเดียวตายอ่ะ เฮ้ยร่างเกิดแล้ว อุ้ยลบ อุ้ย อุ้ยโนบิตะ โอเค อุ้ยลบลบ ลบ ลบ ยิง หน้าเปิดไว้ โอเค อุ้ยลบลบ อย่าเพิ่งเติมเลือด ไปยิง ยิง ยิง เติมกระสุนโอเค มันไม่มีแม็กให้เติมครับ ทั้งหมดนี่เราก็เหลือแค่ grenade แล้ว ทั้งหมดนี่เราก็เหลือแค่ grenade launcher แล้ว โอเคดูเลือดสิโอเคเลือดยังเหลือเยอะอยู่ โอเคกระสุนหมดครับ เราต้อง โอ้ยลุกเร็วโนบิตะเฮ้ยจะเติมเลือดเฮ้ย เฮ้ยโนบิตะลุกเร็ว โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว แกนใหญ่ โอ้ใช้ไม่ได้อีก ต้องใช้ grenade ครับถึงจะไม่อยากใช้ โอเค โอ้โหอะไรวะน่ะ เราแค่แบบหลบขึ้นลงขึ้นลง เออ เฮ้ย ดีใจยิ่งกว่าอะไร โอ้ เด็กคิซุงิ ไม่ อ๋อ ไม่ใช่ โนบิตะ ไม่ นี่มันไม่ นี่มันไม่ จริง ฉันพลาด เด็กคิซุงิ ไวรัสทำให้ความทรงจำของนายกลับมา ฉัน ถ้า นาย ถ้านาย ยังเป็นแบบนี้ก็น่าจะยังนายน่ายังสามารถทำได้ ได้โปรดโนบิตะ หยุดไอ้หมอนั่นที หยุดเรื่องทั้งหมดนี้ นายอย่าปล่อยให้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการ ใครเหรอ นายหมายถึงโดเรมอนหรือเปล่า มันยากที่จะพูดนะ ฉันสามารถบอกได้ว่า เด็กคิซุงิ นี่เด็กคิซุงิ ขอโทษทีโนบิตะ กลิ่นหอมจังเลย ไปช่วย เดอะชี อะไร เด็กคิซุงิ ฉันจะล้างแค้นให้นาย ลาก่อน เด็กคิซุงิ แล้วมันก็เพิ่งให้ปืนลูกโม่กูมาใช่ไหมเนี่ย ปืนของเด็กคิซุงิ นี่ไง นี่ครับทางนี้ เอ้ย คอยแล้วกัน กลับก่อน เพราะไม่ใช่ว่าเพราะต้องประหยัดกระสุนนะ ป่านเนี่ย น่าจะชนะไปแล้วล่ะ ต้องการจะบันทึกไหมบันทึกอีก งั้นก็สำหรับ part นี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ คือเนื่องจากว่า ไอตองของ เดคิซุงิอ่ะ มันมีไอตอนที่ผมไปเล่นนอกรอบอ่ะคือ ผมผ่านเว้ย แล้วผมก็เลยไม่ได้อัดมา ไอตรงที่ผ่าน แล้วแบบตอนเล่นผมมีโคตรตั้งใจเล่นมากครับเอาไว้พบกันใหม่ part หน้ากันครับงั้น part นี้ก็ขอตัวกันคือเกมเนี้ยมันไม่ได้ยากตรงไหนหรอกครับคือมันยากตรงที่มันมีกระสุนให้ไม่พอนี่แหละ โอเคครับบายจริงแล้ว